มื้อนี้เอาใจสายส้มครับ สายส้มแข่ว พี่น้องเอ้ย เออพาพี่พาน้องมากิน บักค้อครับพี่น้อง อันนี้บักโกนะครับ อันนี้บักค้อครับ โอ้ย แนวส้มแข่วครับมัน กับบรรยากาศทงไฮทงหน้าครับพี่น้อง ดูแล้วครับ กลางทงหน้าเลยครับมันนี่ แต่ว่าฝนตกครับ ปล่อยๆ บรรยากาศครับ สุดยอด มาพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนทุกหม่องทุกบอนครับ มื้อนี้ลุงอ้วนจากลูกอีสานพากินพาเที่ยว พาพี่พาน้อง มาส้มแข่วนำกันครับ กินบักค้อครับพี่น้อง บักค้อนาเนี่ยครับ ตามมื้อนี้บรรยากาศกลางทุ่งนาฝนฝนรินนะครับพี่น้อง อาจจะมีเสียงป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะรบกวนครับ ครับ มาพี่น้อง บักค้อกับน้ำจิ้มแจ่วครับ ส้มแข่ว นี่ครับบักค้อ เดี๋ยวงำลาม ว้าว อันนี้บักโกมาแซมนี่นะครับ บักโกทงหน้าครับกำลังสุก อ่ะพี่น้อง ลุยกันแล้วเนาะ จิ้มราดครับ ราดราดราดลงไปเลย ใครมักส้มมักเปรี้ยวมัก รสชาติแบบใดก็ใส่ไปเลยครับ แต่ว่าเพิ่นว่า คันกินบักค้อบ่ให้มันควนท้องก็ ต้องกินข้าวเหนียวก่อนครับ ลุงอ้วนก็มีมาอยู่เด้ เนี่ยข้าวเหนียว บางคนอาจจะว่ามันบ่เข้ากันครับ แต่ลุงอ้วนขอกินข้าวเหนียวก่อนนะครับ กันควนท้องครับพี่น้อง อืม อืม อ่า เลือดเลือด <laughs> โอ้ เมนูอย่างน้อพี่น้องอาจจะถามว่า ลุงอ้วนพามากินเมนูอย่างน้อ มื้อนี้เอาใจสายส้มครับ สายส้มแข่ว พี่น้องเอ้ย สายส้มแข่วพี่น้องเอ้ย ใส่ลงไป เรามากินเปลือกมันนะครับ กันเปรี้ยวกินเปลือกมันไปน้ำ เปลือกบักค้อครับ เปลือกจะออกฝาดๆจังหน่อยครับ กันท้องเสีย
Okay. Yeah.
แล้วเต็กเข้าไปครับ ว้าว อืม ลึด <laughs> อืม โอ้ ส้มแข่วอีหลีครับพี่น้อง <laughs> จากพี่จันน้องเหรียญที่เก่าครับ มาลุยต่อ ลองเบิ้ง การกินบักค้อนี่ เป็นความสามารถพิเศษด้วยครับพี่น้อง เพราะว่ามันต้องกลืนต้องกลืนเม็ดมันนำ เด็กเล็กเด็กน้อยก็อย่าอย่าเลียนแบบนะครับ ตาลุงอ้วนแก่ควนทองครับ <laughs> ข้าวเหนียวกับบักค้อลองเบิ้ง อืม อืม บีบลงไป เปลือก แก้ส้ม อืม อืมพี่น้องมา ตักเข้าไป น้ำจิ้มอัดเข้าไปครับ มัก มักแบบใดก็ จัดไปพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยด้วยครับที่เฮ็ดที่เฮ็ดให้พี่น้องส้มแข่วนำ <laughs> มาลุยต่อ หืม จวดจัด เปลือกกินพ่อ เปลือกมันเฮ็ดให้ฝาดๆครับ มันจะบ่เปรี้ยวหลาย มา โอ้ แซ่บทุกคำพี่น้องเอ้ย ปู๊ย ทั้งเปรี้ยวทั้งนัวทั้งเค็ม ทั้งเผ็ด เลือดจังเดียวพี่น้อง กินบักค้อ เปลือกความ หือ มา เมนูบ้านๆพี่น้องเอ้ย หาเอาแถวทงหน้าเนี่ยครับ เป็นผลไม้ฤดู ของทางภาคอีสานครับบักค้อ บักค้อหรือว่าลูกค้อเนี่ยครับ เติมเข้าไปมักแบบใด แซ่บนัวครับ จวดจัด สายเปรี้ยว <coughs> สุดยอดพี่น้อง จวดจาดครับ แซ่บอีหลีครับ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับเนาะที่อาจจะมีเสียงฝนครับหล่นใส่หลังคา สำหรับคลิปนี้นะครับ อืม เลือดอย่างเดียว ขยันข้วนทองอะ ข้าวเหนียวพี่น้องจุ่มลงไป อืม อืม แซ่บทุกคำ อืม ลุย <laughs> มันต้องใส่ความสามารถพิเศษด้วยพี่น้อง คันบ่เคยกินอย่าไปกินเด้อ ติดคอเด้ อืม แซ่บแซ่บ ควรท้องพี่น้อย ข้าวเหนียว <laughs> กินข้าวเหนียวกับบักค้อ อืม กินจังได้แซ่บ บรรยากาศมันดีพี่น้อง อิจฉาลุงอ้วนนะสิ อืม เดี๋ยวลุงอ้วนกินเพื่อครับ อืม พี่น้องบางคนว่า เอาบักโกมาโชว์ซื้อว่าลุงอ้วนครับบ่โชว์ครับกินให้เบิ่งเลย เนี่ยบักโกครับมันจะออกฝาดๆเนี่ยบักโกครับ หวาน แต่ออกฝาดๆหวานหวาน อืม หวานหวานฝาดฝาดครับ
ว้าว
เอามาตัดกับบักค้อ อันนี้ลุงอ้วนคิดเองนะครับบ่บ่เกี่ยวกับผู้ใด อืม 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 เลือดอย่างเดียว กินเปลือกพร้อมพี่น้อง อ่า เป็นเมนูที่ชวนให้ ส้มแข่วครับ อืม สุดยอดพี่น้อง แหดคอ แซ่บๆพี่น้อง โอ้ เริ่มฝืดแล้วพี่น้อง แสบเพื่อเอา เริ่มกินอย่างไรของมือแรง อืมบรรยากาศดีครับพี่น้อง คันบ่ติดเสียงฝนนิดหน่อยครับ โอเคเลยครับ เอาแล้วนะพี่น้องมาเลย สำหรับเมนูส้มแข่วครับ กินบักค้ออยู่กลางทุ่งนาครับมื้อนี้ ท่ามกลางบรรยากาศฝนเนาะ ฝนลิ่นปล่อยๆครับพี่น้อง มีเสียงเขียด เสียงนกฮ้องอยู่ สุดท้ายท้ายสุดกะกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เมตตาให้เกียรติติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับเด้อ จังไดกะ ฮักกันแพงกันฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ลุงอ้วนเด้อครับเพจลูกอีสานพากินพาเที่ยวครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ ลุงอ้วนบ่ไหวแล้วส้มแข่วเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ ปูนปูน ส้มแข่ว